คลิปวิดีโอนี้เป็นการสอนวิชาภาษาไทย เรื่อง สระเปลี่ยนรูป วันนี้นะคะเรามาทบทวนสระเปลี่ยนรูป สระเปลี่ยนรูป จะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อมีตัวสะกดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปทบทวนกันว่า สระเปลี่ยนรูปมีสระอะไรบ้าง สระตัวที่1ชื่อเรื่องว่า สระอะนะจ๊ะเปลี่ยนไป สระอะจะเปลี่ยนไปเมื่อมีตัวสะกด จะเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างคำกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูมีคำว่า รัก กัด คัน วัด ผัก ต่อไปเป็นสระแอะ และสระเอะเปลี่ยนรูป สระเอะสระแอะเปลี่ยนรูป จะเปลี่ยนไปเมื่อมีตัวสะกด สระเอะสระแอะจะกลายเป็นไม้ไต่คูอย่างคำนี้นะคะ คำว่าเป็ด เด็ก เห็ด เห็บ แล้วก็สระเออดูเธอเปลี่ยนไป สระเออจะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อมีตัวสะกด สระเออ จะมีสระเออยู่ด้านบนนะคะ อย่างเช่นคำนี้คำว่าเดิน เปิด เขิน ช่วง ทดสอบความรู้ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมีข้อสอบทั้งหมด10ข้อเป็นลักษณะของข้อสอบเติมคำถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ลักษณะของข้อสอบจงเติมคำที่กำหนดให้ตรงกับรูปภาพคำที่กำหนดให้มีคำว่าเป็ด เดินรักเกิด ผัก เผ็ด โดยที่5ข้อแรกนะคะจะมีรูปภาพให้น้องๆเลือกคำที่กำหนดให้มาเติมให้ตรงกับรูปภาพ ถ้าพร้อมแล้ว ลองทำกันดูค่ะ ส่วนข้อ 6 ถึงข้อ 10 โจทย์มีอยู่ว่า จงให้น้องๆนะคะ เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในประโยคให้สมบูรณ์นั่นเองคำที่กำหนดให้ได้แต่คำว่า นัก กัด เดิน เด็ก เย็น พร้อมแล้วไปเลยค่ะ 6 ผมเป็น จุดจุดจุด เรียน เติมว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะ ประโยคที่สมบูรณ์ได้แก่ ผมเป็นนักเรียน เดี๋ยวอีก 4 ข้อที่เหลือ เดี๋ยวมาให้เด็กๆลองฝึกทำแล้วมาเฉลยพร้อมกันค่ะ